ดอยนางเจ้า อันนี้คือวิวดอยนาง ดอยนางที่เราเห็นในหมู่บ้านของเราที่อยู่ไกลออกไป แต่ตอนนี้คือใกล้เข้ามาเนาะ ดอยนาง รูปดอยนางเหมือนรูปหน้าคนกำลังนอนเลยเจ้า อันนี้ในหมู่บ้าน เรียกว่าหมู่บ้านใหม่เนาะ บ้านใหม่ จะอยู่ใกล้กับดอยนาง ดอยนาง เป็นภูเขาสวยวิวงาม อันนี้คือเขื่อนแม่ข้อนนะเจ้า นี่จะเป็นวิวสวยงามมาก อันนี้บนสันเขื่อนเนาะ สันเขื่อนก็จะเป็นวิว วิวภูเขา มีแม่น้ำ มีน้ำเขื่อน อันนี้มีดอยนาง ดอยหลวงจะอยู่ด้านหลังนะเจ้า จะสวยมาก อันนี้ธรรมชาติเนาะ มีภูเขา อันนี้บนสันเขื่อน เขื่อนนี้ก็ไปหล่อเลี้ยงในหลายๆ หมู่บ้านของตำบลเมืองงายนะเจ้า นี่ สวยงาม ตอนนี้เรามาถึงที่เขื่อนแม่ข้อนนะเจ้า ของตำบลเมืองงายเนาะ เป็นเขื่อนที่เก็บน้ำไว้หล่อเลี้ยงหมู่บ้านในเช่น หมู่บ้านแม่ข้อน บ้านใหม่ บ้านหนองบัว บ้านม่วงงม หรือว่าในเมืองงายเลยนะเจ้า เป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดของตำบลเมืองงายก็ว่าได้เนาะ แถมมีวิวสวยงามเนาะ มีภูเขา มีภูเขาล้อมรอบ ภูเขาลูกนั้นก็จะเป็นดอยนาง แล้วก็มีดอยหลวงข้างหลังนะเจ้า ซ้อนกันนะเจ้า อันนี้คือเป็นวิวของดอยนาง ดอยหลวง แล้วก็มีเขื่อน มีต้นไม้ภูเขานะเจ้า อันนี้คือบริเวณสันเขื่อนนะเจ้า สันเขื่อนก็จะเป็นบริเวณอย่างนี้ มีธรรมชาติเนาะ แล้วก็อันนี้บริเวณทุ่งนานะเจ้า ทุ่งนา ทุ่งนาของชาวบ้านที่เปิ้นปลูกผักปลูกอะไรในทางลุ่มนะเจ้า ก็จะมีทุ่งนาไปเรื่อยๆ เนาะ ก็จะมีภูเขาล้อมรอบ บริเวณสันเขื่อนนี่ก็ถือว่าสวยงามเนาะ สงบเงียบ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมารับอากาศบริสุทธิ์ของธรรมชาติเนาะ ของธรรมชาติ ก็จะเงียบสงบ อากาศดีนะเจ้า อากาศบริสุทธิ์ ยิ่งช่วงเช้าอย่างอี้ อากาศดีมาก พระอาทิตย์กำลังส่องแสง แล้วก็มีภูเขา มีเขื่อนล้อมรอบนะเจ้า นี่ก็คือเป็นที่แอ่วของตำบลเมืองงาย ของอำเภอเจียงดาวแหมตี้นึ่งนะเจ้า ตี้บ่ควรจะพลาดเนาะ มาถ่ายรูปหรือว่าเซลฟี่ได้นะเจ้า นี่เป็นอากาศ ที่สงบ เป็นภูเขาล้อมรอบ สวยงามมากเลย สันเขื่อน